ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหาค่ะ ความหมายของวิทยานิพนธ์ มนุษย์มีการเรียนรู้เรื่องราวต่างๆ รอบตัวค่ะ มานานแล้วนะคะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ผ่านการสังเกตการค้นคว้า การศึกษา การทดลอง และการรวบรวมประเภทต่างๆ ความรู้ที่มนุษย์ได้นะคะ จะมีระดับแล้วก็มีความยากง่ายที่แตกต่างกันออกไปนะ แล้วก็สิ่งที่คล้ายกันก็คือการมีจุดหมายที่จะให้เกิดความรู้ความเข้าใจในประเด็นต่างๆที่สนใจศึกษา แล้วก็มีการรวบรวมออกมาเป็นหลักการหรือทฤษฎีต่างๆ โดยให้คนทั่วไปมีความเข้าใจที่ตรงกัน อันนี้สำคัญนะคะ ประเด็นที่เราแบ่งออกเป็นอยู่สองอัน อันที่หนึ่งค่ะ การเรียนรู้ในสิ่งต่างๆนั้น เกิดจากการอยากรู้อยากเห็นค่ะ เช่น เราต้องการทราบว่าอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่เกิดขึ้นมีสาเหตุมาจากอะไรนะคะ เราก็ทำวิทยานิพนธ์เพื่อหาสาเหตุและอุบัติเหตุเหล่านั้นนะคะ อันที่สองค่ะ การเรียนรู้เกิดจากภาวะความจำเป็น เช่น เราต้องการทราบว่าราคาน้ำมันจะมีผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนอย่างไร การแก้ไขปัญหาดังกล่าวประชาชนก็จะต้องหาทางประหยัดค่าใช้จ่ายถูกต้องไหมคะ เท่าที่สามารถที่จะทำได้อะเนาะ แล้วก็โดยอาจจะนั่งรถเมล์ไปทำงานนะคะ ขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส อะไรประมาณนี้นะคะ ไปโดยรถประจำทางนะคะ แทนที่จะขับรถยนต์ไปก็อาจจะเดินทางไปโดยรถประจำทางถูกต้องไหมคะ เพื่ออะไร เพื่อลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นอื่นๆออกไปเป็นต้นนะคะ วิทยานิพนธ์ค่ะเป็นกระบวนการต่างๆที่ดำเนินไปอย่างที่มีระเบียบแล้วก็กฎเกณฑ์ในการเก็บรวบรวมข้อมูล การดำเนินการกับข้อมูลหรือว่าการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อใช้ในการตัดสินใจ ซึ่งวิทยานิพนธ์จะมีประโยชน์อย่างมากที่ใช้ในการแก้ไขปัญหาต่างๆ และก็เป็นเครื่องมือในการตัดสินใจที่มีประสิทธิภาพ และสามารถลดความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นกับธุรกิจอุตสาหกรรมหน่วยงานเอกชนอื่นๆและหน่วยงานภาครัฐต่างๆด้วยค่ะ